สวัสดีครับช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ก็ ต้นสัปดาห์ครับ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ขอเป็นเรื่องสบายๆเป็นเรื่องเบาๆก่อนละกันนะครับก่อนที่จะ ไปฟังประเด็นที่เตรียมมาวันนี้นะครับก็ฝากเหมือนเหมือนเคยครับสปอนเซอร์ของผมและก็เป็นการสนับสนุนของผมเองเนี่ยนะครับก็คือเพจบุญช่วยครับบุญช่วยผู้ช่วยสร้างบุญนะครับก็เป็นปิ่นโตบุญสามารถเข้าไป ดู เซตปิ่นโตต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็สามารถ ให้บุญช่วยเนี่ยนะครับมาช่วยคุณทำบุญได้นะครับก็จะมี โครงการดีๆกิจกรรมดีๆสำหรับการสร้างบุญ และเป็นอีกทางหนึ่งในการสนับสนุน ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิป อชอบ แนวทางของเพจ ชอบ การทำงานของผมนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไปสนับสนุนที่เพจบุญช่วยได้นะครับนอกจากสนับสนุนแล้วก็คุณเองก็ยังได้ทำบุญด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับหัวข้อที่ที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับที่บอกว่าสบายๆเพราะว่าเป็นหัวข้อหนึ่งที่ มีน้องคนหนึ่งเข้ามาถามนะครับในใน inbox ของเพจ Facebook นะครับห้องพระ ถามเรื่อง สบายๆเรื่องหนึ่งนะครับ <coughs> น้องถามว่า สวดบทจักรพรรดิมา หนึ่งเดือน แล้วก็ มีพระผง และลูกแก้ว สวดตามหนังสือ เดะเลยสวดตามที่มีคนแนะนำมาหมดเลยแต่ว่าสังเกตว่า หลังจากที่สวดแล้ว เมื่อเอาลูกแก้วเนี่ยนะครับมาวางไว้บนหัวนอน ก็สังเกตว่าตัวเองนอนไม่หลับรู้สึก ไม่สบายตัวรู้สึก นอนไม่หลับรู้สึกไม่สบายกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็น้องก็เลยถามว่า มันเกี่ยวข้องกับ การเอาลูกแก้วไปวางไว้บนหัวนอนไหมลูกแก้วที่ว่านะครับก็จะเป็นลูกแก้วที่ เรามักจะได้แจกมาจาก ญาติธรรมที่ ที่แจกให้เราไปสวดมนต์นะครับบางทีก็จะมาพร้อมกับพระผงแบบนี้ แล้วก็มีลูกแก้วแบบนี้นะครับซึ่ง ลูกแก้วที่น้องน้องถามมาน้องท่านนี้ถามมาก็คือลูกแก้วแบบนี้นะครับก็มีสีสันต่างๆมีสีสันแตกต่างกันไป คือจริงๆก็คือลูกแก้วนะครับที่เราเล่นตอนเด็กๆแต่ นำเอามาอธิษฐานนำมาสวดมนต์ให้ เป็นลูกแก้วจักรพรรดิบ้างก็เรียกว่าลูกแก้วจักรพรรดิบ้างก็เรียกว่าลูกแก้ว แล้วแต่นะครับว่าเราจะเรียกว่ายังไงแต่โดยรวมเนี่ยเรามักจะได้ยินว่าเรียกว่าลูกแก้วจักรพรรดินะครับทีนี้ลูกแก้วจักรพรรดิที่ว่าเนี่ยนะครับ ใช้ทำอะไร ต้องบอกว่าลูกแก้วนี้ เราใช้แทนพระผงนี่แหละครับ ปกติแล้ว ถ้าเป็นลูกแก้วจักรพรรดิหรือลูกแก้ว มณีนพรัตน์แบบดั้งเดิมลูกแก้วแบบหลวงปู่เนี่ยครับจะเป็นลูกแก้วที่ ปั้นด้วย พระผงนะครับ ผงมวลสารต่างๆที่หลวงปู่ท่านท่านอธิษฐานไว้ท่านปลุกเสกไว้นะครับแล้วก็นำมาปั้น เป็นรูปกลมๆแล้วก็นำมาใช้ ในการ ปฏิบัติธรรมเอามาใช้เป็นวัตถุมงคลเอามาใช้ในการทำน้ำมนต์เอามาใช้สำหรับการ ป้องกัน สิ่งไม่ดีต่างๆคือพูดง่ายๆว่าเป็นวัตถุมงคลแบบหนึ่งที่นำมาใช้ แทนพระเครื่องได้เลยเพราะว่าการใช้การสร้างขึ้นมาการทำขึ้นมานะครับคือผ่านการอธิษฐานให้ มีกำลังของพระมีกำลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้แล้วดังนั้นแล้วจึงสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายมากซึ่งถ้าเคยฟังคลิปของผมเนี่ยนะครับก็ จะมีคำแนะนำจากผมที่ฟังมาจากครูบาอาจารย์นะครับก็คือเอามาทำน้ำมนต์ได้เอามาแช่แล้วก็สวดแช่ในน้ำแล้วสวดแล้วก็ทำน้ำมนต์ได้หรือ สิ่งที่ นิยมนำไปทำมากที่สุดนะครับก็มักจะเอาไปอธิษฐานเสร็จแล้วก็ไปวางไว้ในที่ต่างๆที่เราอยากจะแผ่บุญ หรือที่เรามักจะได้ยินว่าเอาไปวางเพื่อปรับภพภูมินะครับ คือนัยยะหรืออุปเทศในการใช้นะครับก็คือ ให้เป็นเสมือนให้นึกอย่างนี้ครับนึกเหมือนเราเอา เราเตอร์ Wi-Fi นะครับหรือจุดกระจาย Wi-Fi หรือว่า Pocket Wi-Fi ไปวางไว้เมื่อไหร่ที่เรา ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เราวางไว้แล้วใช่ไหมครับเราสวดที่บ้าน สวดที่ทำงาน เราแผ่ไปก็จะไปกระจายสัญญาณ Wi-Fi หรือกระจายสัญญาณของบุญเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะสวดที่ไหนก็ตามเมื่อเราอธิษฐานแล้วเราไปวางไว้ก็จะแผ่บุญตลอดเวลาซึ่งกุศโลบายที่หลวงตาท่านใช้แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหารุ่นเก่าแก่รุ่นดั้งเดิมใช้ก็คือจะนิยมนำเอาไปวางเพื่อจะ ไป กระจายบุญแผ่บุญเรื่อยๆทำให้จนกระทั่งภพภูมิตรงนั้นเขาคลายไปจากความทุกข์คลายจากการยึดมั่นถือมั่นติดอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปตามกรรมตัวเองนะครับเพราะว่า เอ่อถ้าปกติแล้ว เรามักจะ คนโบราณนะครับจะเอาพระพุทธรูปไปตั้งหรือเอา รูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าไปตั้งเพื่อทำให้เออเกิดความมงคลหรือเกิดให้มีกระแสพลังงานดีๆไปแต่ทีเนี้ย วิธีการใช้ตัวลูกแก้วแทนรูปลักษณ์ของ ของพระเครื่องรูปลักษณ์ของพระพุทธ รูปลักษณ์รูปหล่อหรือพระพุทธรูปไปตั้งเนี่ยครับ คือข้อดีของการนำลูกแก้วไปตั้งก็คือ มัน มันทำให้ลดการ ปรามาสหรือลดการเข้าใจผิดลดการ สร้าง สิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นกรรมมากระทบกับเราได้ง่ายๆเพราะว่าลองนึกจินตนาการดูนะครับถ้าเราเปลี่ยนจากการเอาลูกแก้วแต่เราเอาพระผงไปตั้ง เอา พระพุทธรูปไปตั้งบางครั้งหากไม่ได้มีการไม่ได้รับการดูแลก็รกร้างว่างเปล่าหากไม่บางคนอาจจะไปเห็นแล้วรู้สึกว่าพระอะไรใครมาตั้งตรงนี้เนี่ยอ้าวตอนนี้กลายเป็นว่าเราเป็นจุดจุดเริ่มต้นของการปรามาสหรือจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้คนเนี่ย รู้สึกไม่ดีตรงนั้นดังนั้นแล้วการใช้ลูกแก้วก็เป็นหนึ่งในกุศโลบายที่ชาญฉลาดของของหลวงตาและลูกศิษย์ลูกหานะครับในการนำไปวางดังนั้นเมื่ออธิษฐานแล้วก็เอาไปตั้งเอาไปวางได้ทีนี้กลับมาเรื่องคำถามครับคำถามของน้องคนนี้คือบอกว่า มันนอนไม่หลับเลย เอ่อไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องไหมคำตอบที่ผมตอบน้องคนนี้นะครับผมก็ตอบว่า ผมบอกว่าผมมีความเชื่อและสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะด้วยความที่เพิ่งสวดใหม่ น้องอาจจะพยายามแผ่ เหมือนหลายๆคนรวมทั้งผมเนี่ยครับตอนช่วงที่เราสวดใหม่ๆเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเรารู้ว่าบทสวดนี้นี้ดีบทสวดนี้เป็น ช่องทางหรือเป็นหนทางที่เราจะได้แบบทำบุญเยอะๆเป็นหนทางที่เราจะช่วยเหลือวิญญาณภพภูมิต่างๆเยอะดังนั้นเราก็เลยแบบ เอาไหนๆก็แผ่แล้วก็แผ่ไปทั่วเลยให้มารับบุญเยอะแยะมากมายทีเนี้ยผมก็เลยเดาว่าเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะแผ่โดยที่ขาดความเข้าใจหรือขาด การ แผ่กล่าวคำแผ่อย่างรัดกุมพอผมเลยแนะนำว่า อย่างนี้พี่ขออนุญาตให้น้องไปลองลองทำแบบนี้นะคืนนี้น้องเอาลูกแก้วเนี่ย แล้วก็พระผงที่น้องมีอธิษฐานก่อนสวดเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ให้เพิ่มไปว่า ผมบอกงี้นะว่าให้เพิ่มไปว่า หลวงปู่เจ้าขา คืนนี้ หนูขอบารมีหลวงปู่หลวงตา หลวงปู่ทวดบารมีของพระพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายแผ่บุญผ่านมาที่ตัวหนูแผ่ไปยังลูกแก้วแผ่ไปยัง พระผงแล้วก็ให้หลวงปู่ ได้แผ่ไปยังสามแดนโลกธาตุแผ่ไปยังภพภูมิทั้งหลายก็บอกไปเรื่อยแล้วก็บอกแล้วก็บอกว่าอย่าลืมบอกว่าบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ช่วยครอบวิมานป้องกันหนูให้พ้นจาก วิญญาณหรือภพภูมิต่างๆมาก่อกวนทำให้หนูนอนไม่หลับหนูต้องการพักผ่อนอยากให้การแผ่บุญนี้เกิดอานิสงส์ ที่ดีที่สุดที่มากที่สุดและเกิดความสบายใจที่สุดหนูอยากจะหลับสบาย น้องคนนี้ก็ตอบไปว่าเดี๋ยวหนูจะไปลองค่ะ ก็เวลาผ่านไปหนึ่งคืนน้องก็กลับมาบอกว่า หนูไปลองทำอย่างที่พี่บอกแล้วค่ะ นอนหลับสบายแล้วไม่มีอาการนั้นแล้ว แต่ สังเกตว่าหมาหอนมากเลยสังเกตว่ามีเสียงนกแสกด้วยค่ะผมก็ เอาเป็นว่าเอาเรื่องลูกแก้วกันนะ เรื่องลูกแก้วเนี่ยก็น้องก็ทำถูกแล้วต่อไปก็ให้อธิษฐานอะไรก็ให้ครอบคลุมไปอันนี้ผมก็ผมเข้าใจแบบนั้นแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมบอกไปอ่ะผมมีเหตุผลอยู่ของผมแต่เรื่องนกแสกเรื่องหมาหอนมาอะไรเงี้ยผมก็บอกไปว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติจะเป็นเรื่องของภพภูมิเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าสำคัญคือ คนที่เพิ่งสวดใหม่ผมอยากให้ มุ่งเน้นกับการพยายามฝึกได้มีประสบการณ์ในการแผ่ได้มีประสบการณ์ในการฝึกฝนในการอธิษฐานให้ครอบคลุมอธิษฐานรูปแบบในต่างๆแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่างๆต่อไปนอกจากประยุกต์ใช้ลูกแก้วเนี่ยในการทำน้ำมนต์ก็ได้ประยุกต์ใช้ในการเอาไปตั้ง แผ่บุญก็ได้อย่างผม ผมปกติผมก็เอาลูกแก้วไปตั้งที่ออฟฟิศเพราะว่าผมก็ไม่อยากเอาพระพุทธรูปหรือเอาอะไรที่ผมคิดว่าผม หวงแหนเนาะผมก็เอาลูกแก้วไปตั้งแล้วทุกครั้งที่ผมสวด ก็มันก็จะไปแผ่ที่นู่นด้วยนะครับตามตามกลไกหรือตามกุศโลบายที่ครูบาอาจารย์ท่านตั้งไว้ ดังนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมจะสรุปได้จากเรื่องนี้ก็คือ ปัญหาของน้องก็คือน้องอาจจะไม่รู้วิธีการแผ่คนที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยผมอยากแนะนำว่าการอธิษฐานและการแผ่ต้องพยายาม แผ่ให้ครอบคลุมแล้วก็ดูว่ามันมีช่องไหนที่มันเป็นช่องโหว่ไหมการแผ่ใช้อย่าใช้บารมีบารมีของตัวเองนะเป็นหลักนะให้เอาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของหลวงปู่ก่อนนะการแผ่ต้อง ไม่ลืมที่จะ แผ่ไปอย่างไม่มีประมาณด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้ยต้องตรงนั้นตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้ไหนๆก็ทำบุญทำกุศลแล้วก็ต้องทำเยอะๆทำให้กับคนที่เขาทุกข์เขายากเราไม่ได้ใช้บุญเราหรอกเราใช้บุญของหลวงปู่บุญของพระพุทธเจ้าแล้วก็รวมกับบุญของเรานิดหน่อยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ส่วนคนฝึกใหม่ไอ้เรื่อง สัมผัสลึกลับลี้ลับอะไรต่างๆอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากทำทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้เองพอรู้เองเราจะเริ่มอ๋อมันเป็นอย่างนี้แบบที่เขาว่ากันแบบนู้นเหรอแบบนี้ เดี๋ยวรู้เองอย่างที่หลวงตาบอกนะครับดังนั้น น่าจะได้คำตอบในเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ฝึกใหม่คนที่เข้ามารู้จักบทสวดจักรพรรดิใหม่บทสวดจักรพรรดิก็เป็นอะไรที่สบายๆแล้วก็ เหมือนการปฏิบัติใน พุทธศาสนาทั่วไปครับเหมือนคนที่เขาสวดมนต์ทั่วไปเพียงแต่ว่าก็จะมี อัตลักษณ์มีวิธีการที่ ค่อนข้างเฉพาะตัวหน่อยก็ฝึกฝนกันได้แล้วก็เรียนรู้กันได้หากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับลองดูในคลิปของหลวงตานะครับมีคำตอบแทบทั้งหมดหรือถ้าฟัง ช่องห้องพระแล้ว มีเคล็ดลับง่ายนะครับลองไปกด search ตรงช่องข้างบนที่เป็นของ ห้องพระนะครับลอง search ดูว่ามันจะมีคำถามไหมที่เราสงสัยไหมเช่น เรานึกว่าการตั้งสัจจะคืออะไรเราอาจจะพิมพ์คำว่าตั้งสัจจะในช่อง search หาก็ได้บางทีอาจจะได้คำตอบในในช่องห้องพระก็ได้นะครับโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้หวังว่า ทุกคนจะ ได้รับคำตอบและ หาก สนใจทำบุญติดต่อ บุญช่วยได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ